สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ เป็น EP ที่ 291 นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้รับชมอีกหลายรายการเช่นเคยนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะจ๊ะก็สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 6642241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะจ๊ะ 0626642241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่โอนนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ พระทุกรายการนะคะ จะเป็นรายการละ 300 บาททุกรายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักมาก่อนก็ได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่ 1 กันนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 2 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 3 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 4 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ
ขนาดใต้เตที่หลุดมันยังกลัวมั่ง กลัวพ่อมันตี แม่มันล้อเลียน
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 6 นะคะ
มึงเคยสั่งให้มากินหรือเปล่า มีลูกจากอะเขาเรียกลูกอะไรลูกจิ๊ดเหรอ ที่หนูเคยสั่งกิน
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 6 นะคะ
เหมือนลูกจากเลย เออเหมือนลูกจากนิดๆหน่อยนะ มันก็ขาย70 บาท
ต่อไปรายการที่
ลูกจิ๊ดเหมือนลูก
7 นะคะ
รู้แล้วมันมีทั้งพุทราทั้งไอ้อะไรนะไอ้พุทรากับอะไรที่แม่บอกอ่ะ
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 8 นะคะ
แต่กูไม่เชื่อสั่งกู
ต้องรู้ด้วยว่าเขาเรียกว่าลูกอะไรเม็ดมันบอก
ได้ยินว่าลูกจิ๊ด
มันไม่ใช่ลูกพีชลูกกลมๆอ่ะไม่ใช่ลูกพีช
ไม่ใช่ลูกกลมลูกเหมือนลูกจากอะลูกขาวๆอะเป็นแบนๆอะเขาเรียกลูกไอ้นั่น
ไม่ใช่ลูกพีช
โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 8 นะคะ
ที่ซื้อได้ยังไม่ลูกทองโคตรอร่อย
ต่อไปจะเป็นรายการที่ 9 นะคะ
มีทั้งขาวทั้งสี เหลืองสีเขียวเลย เขาบอกว่ากิโล70 บาทลูกนิ่มๆเขาว่างี้ เออพวกทิ้งตอนนั่งกินนะกูสั่งมาเลยนั่งกินได้เลย
เชื่อแล้วนี่มานี่มานี่
โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 9 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 10 นะคะ
กูยังบอกเออเดี๋ยวสั่งให้นี่สั่งกินดีกว่า
เดี๋ยว ไม่เชื่อไม่เชื่อเชื่อหนูนะขายไม่ได้แล้วต้องเปิดเชื่อผม
ม นี่ก็เปลี่ยนวันละกี่ตัวแล้วแม่เนาะ ซื้อของแม่ของไอ้เอง
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่10นะคะ
มันก็มีชุดยืดหน้าของตัวลูก
ต่อไปจะเป็นรายการที่11นะคะ
บอลดำคอดำ ไปตั้งหลัก
เนื้อของเองไม่มีหนาวเลยใส่
ไม่ใช่เสื้อหนาวเสื้อคอไอ้เสื้อยืดมันเนี่ยลูก มันจะดำๆมาปกสีดำ
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่11นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่12นะคะ
มึงเปิดไปแล้วเดี๋ยวก็เจอลูกมีลูกชิ้นกับตุ๊กตาลูกเครื่องหนังเอาไหม
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่12นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่
ปลาหวานก็มี
13นะคะ
ตัวขายถูกด้วย70 บาทผมก็เลิกเยอะแยะเลย กูเห็นก็โพสต์มากูอยากกินกับกูกดสั่งไม่เป็น กูไม่เคยกดสั่งเขา กูรู้แล้วมัน
โอเคนะคะสำหรับรายการที่13นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่14นะจ๊ะ
ไปเย็นๆสิอันนี้มันร้อนหมามันนอนอยู่ตอนเนี้ย ใคร ใคร
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่14นะคะ
ได้ไหม
ต่อไปจะเป็นรายการที่15นะคะ
ไหนไม่มีติ๊กเหรอ ดำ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 ปั่นสล็อตด้วยนะ ดำปั่นสล็อตด้วย
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่15นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่16นะคะ
ดำใช่ไหม ไปติ๊กก่อนสิ
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่16นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่17นะคะ
มะปรางก็ซื้อมา ที่ทำงานทำงาน แต่ตอนทำหนังสือนะชอบกินขนมมากๆเลย
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่17นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่18นะคะ
โอ้โห ตรงนี้เป็นถังนะนี่ หนูกินขนมหกหมดเลยนะลูก เสียหมดเลยนะ
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่18นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่19นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่19นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่20นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่20นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่21นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่21นะคะ
ว่าไง
ต่อไปเป็นรายการที่ 22นะคะ
ข้าวกี่บาท ฮะ พ่อไม่ได้ถ่ายวันเนี้ยทำไมอ่ะ ทำไมหนูจะเอาไปถ่ายไง
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 22 นะคะ
พ่อถ่ายพ่อไปถ่ายของพ่อแล้วเดี๋ยวพ่อจะส่งรูปมาทางข้อความให้
ต่อไปเป็นรายการที่23นะคะ
พ่อไปช่วงนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยทำไมอ่ะเพราะภาพไม่มีจะถ่าย หนูจะถ่ายไง ถ่ายกี่องค์มาลูก เออแล้ววันนี้ถ่ายคุ้มมามันกี่พันนะ
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่23นะคะ
เออดีแล้วลูกลูกว่านะพ่อพระพ่อหนูก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ต่อไปเป็นรายการที่24นะคะ
แล้วก็อย่าไปให้เขาเหมาอีก ก่อน เก็บสะสมไปเหมาที่เป็นหมื่นดีกว่าเต้
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 24 นะคะ
จากพ่อแก้ว
ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ
สาวพ่อผู้ใหญ่เต้ เต้ไม่ลองไลฟ์กลางวันดูบ้างอะลูกตอนนี้กลางคืนมันเงียบอะพ่อไลฟ์กลางวันนะตอนเนี้ย เออกลางวันกับ เออกลางวันกับปิดดีกว่าอีกอะ
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 25 นะคะ
นี่ไลฟ์บ่าย 3 โมงครึ่งแล้วเองขายได้
ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ
เหรอ ไลฟ์ทั้งวันลูกตอนเย็น นะเหมือนกันแหละกลางคืนก็ขายดีก็ดีแล้วลูกไม่ได้เก็บเงินเก็บทอง โอเค เอาแล้วทำอะไรต่อลูกอ่ะ
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 26 นะคะ
ไอ้เต้ได้มาเอาสายไฟที่บ้านไปป่ะไอ้สายเฟสใหญ่อะ
ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ
เออ เอา ครับ
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 28 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 28 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 29 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 30 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 31 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่32นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่33นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่33นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่34นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่34นะคะ ต่อไปรายการที่35นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่35นะคะ ต่อไปรายการที่36นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่36นะคะ ต่อไปรายการที่37นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่37นะคะ โอเคนะคะพระก็รับชมทุกรายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์062นะคะ664 2241นะคะหรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะจ๊ะ062นะ664 2241เหมือนกันนะคะมีบริการเก็บปลายทางนะคะถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะวันนี้ขอจบ EP ที่291ค่ะ